สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นการพิมพ์รายงานวิเคราะห์ขาย วิเคราะห์ซื้อ รายงานการ์ดเจ้าหนี้ และรายงานการ์ดลูกหนี้ค่ะ เราจะทำการวิเคราะห์ซื้อก่อนนะคะ เราจะเข้ามาที่ระบบซื้อค่ะ ในหัวข้อรายงานวิเคราะห์นะคะ เราจะเลือกรายงานยอดซื้อรายสินค้านะคะ เราจะเลือกตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนะคะ ถึงวันที่ 30 กันยายนค่ะ รหัสสินค้านะคะ เราจะเลือกตั้งแต่อันดับที่ 1 จนถึงอันดับสุดท้ายนะคะ เป็นไฟล์ PDF นะคะ เราก็จะลองขอรายงานทางด้านขวามือด้านบนนะคะ เราจะคลิกที่ yes ค่ะ ระบบแจ้งเตือนนะคะว่าเราร้องขอรายงานสำเร็จแล้วนะคะ เราจะรอสักครู่ค่ะ เราได้รับรายงานยอดซื้อรายสินค้าแล้วนะคะ คลิกที่ตกลงค่ะ นี่ก็จะเป็นรายงานยอดซื้อรายสินค้าตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนะคะ ถึง 30 กันยายน ก็จะเป็นรายละเอียดของรายงานนี้นะคะ เราจะกลับไปที่หน้าระบบซื้อนะคะ ในหัวข้อรายงานวิเคราะห์ เราจะเลือกรายงานการ์ดเจ้าหนี้ค่ะ เราจะเลือกเดือนกันยายนค่ะ ถึงเดือนกันยายนค่ะ ผู้จำหน่ายนะคะ เราจะเลือกลำดับที่ 1 ถึงลำดับสุดท้ายเลยนะคะ เป็นไฟล์ PDF ค่ะ เราจะร้องขอรายงานทางมุมขวาบนนะคะ คลิกที่ yes ค่ะ ระบบร้องขอรายงานสำเร็จแล้วนะคะ เราจะรอรายงานสักครู่ค่ะ เราได้รับรายงานการ์ดเจ้าหนี้แล้วนะคะ คลิกที่ตกลงค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของรายงานการ์ดเจ้าหนี้เดือนกันยายนปี 2525 นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของรายงานนี้นะคะ เราจะกลับไปที่หน้าของระบบซื้อนะคะ เราวิเคราะห์ซื้อแล้วนะคะ เราจะมาวิเคราะห์ขายกันค่ะ เราจะเข้าไปที่ระบบการขายค่ะ ในรายงานวิเคราะห์นะคะ เราจะเลือกรายงานขายรวมรายสินค้าและบริการค่ะ เราจะเลือกวันที่ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนะคะ ถึงวันที่ 30 กันยายนค่ะ รหัสสินค้าเราก็จะเลือกตั้งแต่ลำดับที่ 1 จนถึงลำดับสุดท้ายเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลิกที่ ร้องขอรายงานด้านบนขวามือค่ะ คลิกที่ yes ค่ะ เราร้องขอรายงานสำเร็จแล้วนะคะ เราจะรอรายงานสักครู่ค่ะ เราได้รับรายงานยอดขายรายสินค้าและบริการแล้วนะคะ เราจะคลิกที่ตกลงค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของรายงานยอดขายรวมรายสินค้าและบริการตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2525 ค่ะ เสร็จแล้วเราจะกลับไปที่หน้าระบบการขายนะคะ เราจะมาเลือก รายงานการลูกหนี้ค่ะ เราจะเลือกเดือนกันยายนนะคะ จนถึงเดือนกันยายนค่ะ ลูกค้าเราก็จะเลือกตั้งแต่ลำดับที่ 1 จนถึงลำดับสุดท้ายเลยค่ะ เป็นไฟล์ PDF นะคะ เราก็จะคลิก ร้องขอรายงานด้านบนนะคะ คลิก yes ค่ะ ระบบแจ้งเตือนแล้วนะคะว่าเราร้องขอรายงานสำเร็จ เราจะรอรายงานสักครู่ค่ะ เราได้รับรายงานการลูกหนี้แล้วนะคะ คลิกตกลงค่ะ นี่ก็จะเป็นรายงานการลูกหนี้ ของเดือนกันยายน ปี 2525 นะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของรายงานนี้ค่ะ เราสามารถพิมพ์หรือดาวน์โหลดได้ทางด้านบนขวามือนะคะ เสร็จแล้ว จะกลับไปที่หน้าระบบนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นในการพิมพ์รายงานวิเคราะห์ขาย วิเคราะห์ซื้อ รายงานการ์ดเจ้าหนี้ และรายงานการ์ดลูกหนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ